สวัสดีครับ สวัสดีแซมซายครับ สวัสดี มิตรรักคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ครับจะพามาชม จำนวน มวลน้ำนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ด้านหน้านั้นก็จะเป็น โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ สังเกตง่ายๆครับด้านซ้ายมือก็จะเป็น หอบรรหารนะครับเรียกว่าหอคอยบรรหารแล้วกัน <laughs> คลิปนี้ครับจะพามาชมระดับน้ำนะครับที่ แม่น้ำท่าจีนครับจังหวัดสุพรรณบุรีตรงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่สะพานอาชาสีหมอกนะครับ ด้านขวามือที่เห็นครับก็จะเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ โดยวันนี้ครับตรงกับวันที่ 22 เดือนตุลาคม 2564 ครับ ระดับน้ำ ที่พนังกั้นน้ำครับ บางที่ก็เลยพนังกั้นน้ำมาแล้วนะครับ น้ำบางที่ก็ล้นจากพนังกั้นน้ำ ตรงที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชครับได้นำกระสอบทรายครับเพื่อมากั้นให้สูงขึ้นครับเพื่อไม่ให้น้ำ ไหลเข้าที่ตัว อาคารของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ แล้วก็ให้ดูด้าน ตรงโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ ตรงนี้คือเสริมแนวกั้น ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เพื่อให้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าระดับน้ำ สูงจริงๆครับปีนี้ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ แม่น้ำท่าจีนถ้าไหลไปลงไปก็จะเป็นอำเภอบางปะมาอำเภอสองพี่น้อง อำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรีนะครับลงไปทางนู้นเลยนะครับ มีมวลน้ำเยอะมากครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ฝั่งตลาด จะไปให้ดูโอ้โหน้ำเยอะมากครับวันนี้ปีนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ ระดับน้ำน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสะพานอาชา สีหมอกนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับคลิปต่อไปทางช่องสวัสดีแซมซายครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ